ฝั่งตรงข้ามจะมี reaction ยังไง เมื่อเจอกับกายหงิด5ตัวเอาแฮะและเขาจะรู้ไหมว่าใครคือกายหงิดตัวจริง หรือจะคิดว่าเป็นตัวปลอมหมดเลยไม่มีตัวจริงอยู่ในนี้ มาดูกันครับทุกคนตัดเตบายโย ว้าวกายหงิดทั้ง <laughs> กายหงิด5ตัวจริง และทุกคนจะเล่นเป็นตัว main ผมหมดเลยนะครับแกรกมือผีของกายหงิดที่สร้างตำนานในแข่งอย่างมากมาย
และเคลียร์ creep หมดได้อย่างเร็วครับแต่ว่า creep ตรงกลางดันเข้ามาและ creep ด้านบนกำลังจะมาต่อและดึงได้นอนอันเสีย
โอ้โดน
flicker มาทันทีครับและเวอร์ดิวเลอร์และกระโดดเข้าไปดู3ครับโอ้ด้วยการกด
ดูสาม
flicker และเวอร์ดิวเลอร์สวยงามมากครับสำหรับกายครับ
นาคอสตัวแรกที่ใช้ไต่ขึ้นกอเรียโตโร่ที่เอาไปแข่งด้วย win rate 100% ใน Pro League เคสหมึกบนป่ากายหงิดสมัยแข่งที่โดนแบนทุกตา และซุปเปอร์แมนที่กายหงิดใช้หยิบไปแข่งเป็นคนแรกของรายการ โอ้โหไม่ได้ตัวสร้างชื่อ เฮ้ยแต่อยากให้มีมูราดตัวหนึ่งว่ะเพราะตัวเนี้ยกายหงิดชอบเล่นมาก แม้จะไม่เคยเอาไปใช้แข่งของมูราดตัวไอโตโร่เปลี่ยนปะ ตัวไลเซนกายหงิดทั้ง5ดูกายหงิด5ตัวในหน้าโหลดครับ <laughs> งงอีกฝั่งงงเป็นไก่ตาแตกเฮ้ยแล้วมีแกร็กมือผีของกายหงิดต้องไปเอา first blood ป่ะทุกคนถึงจะเป็นแกร็กกายหงิดของแท้มาเลยมาเลยมาเลยถ้าพลาดก๊อกหนึ่งเดี๋ยวซุปเปอร์กายถ่ายให้ต่อลุยครับแล้วกายหงิดมันสายเวทกันอยู่แล้วมีกายหงิด5ตัวก็ต้องเวทสุดครับผมเอา first blood ไม่รู้มันจะได้ first หรือเราได้ first ตามที่มา first blood แน่นอนมันได้ ตามมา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 เริ่มจากแก๊กเปิดงานเลยครับแก๊กเปิดงานหน้าเค้กนี้ก่อนเลยดึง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 สวยสวย
ส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองของทีมนี้คงจะหนีไม่พ้น player ที่ชื่อว่ากาย
สวยเอ้ยเอาอย่างนี้เฮ้ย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  หลักจอแก๊กเป็นกายหงิดปะเนี่ย โซ่อนาคตจำไว้ เฮ้ยอีกฝั่งพิมพ์เลยคนสร้างเกมส่งทีมอะไรมาให้วะ <laughs> ทีมกายหงิดทั้งห้าไงเฮ้ยแก๊กตัวเมื่อกี้ได้อยู่นะ เป็นกายหงิดได้อยู่นะไม่ใช่แค่ดึง first blood แต่ว่าดึง flick ด้วยทุกคน ผมบอกท้ายคลิปแล้วกันว่าแกร็กคือใครไอ้มัวแต่พิมพ์มัวแต่พูดสิเฟียวอยู่เฟียวอยู่ผมเป็นซุปกลางใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหาโหแวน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 กดหมึกยับแวนกดหมึกยับแวนกดหมึกยับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่มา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 ดูมันแบบลึกมาก flicker ไปแล้วงั้นลาก่อนเลยน้องชายลาก่อนเลยน้องชายน้องแวนเข้าไปสวยซัดตายครับไอแวนตายซุปเปอร์กายต่อยหน้าแวนหน้าโยกฟันหลุดไปแน่เฮ้ยมีพิมพ์สลับกันด้วยกายหงิดตัวจริงไม่พิมพ์นะต้องใช้ใจสื่อสารเป็นกายหงิดทั้ง5จะสื่อสารกันทำไมทุกคน มันใช้ใจกันได้ปะโอ้ย frame rate เริ่มตกเปิดพัดลมหน่อยนะทุกคน โอเคซุปเปอร์กายมี ulti แล้วและอาญาขี่หัวแวนอยู่ครับผมแวนแวนสกอยอาญายังไงยังไง2-2ไหวไหมหมึกจะมี ulti แล้วเคลียร์ creep ได้สักตัวหนึ่งก็มี ulti แล้วเข้าไปใส่เลยเข้าไปใส่เลยโอเคเดี๋ยวตอนผมถ่ายมึงก็มี ulti ด้วยสิไงไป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  ulti เลยเฮ้ย ulti โอ้โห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  กูตายฟรี แต่เอาแวนมาให้ได้อยู่ very good เคสตัวนี้ตัดสินใจแทงป้อมช้าไปนะครับตัดคะแนนนะครับคุณไม่ใช่กายหงิดตัวจริง ซูเปอร์แมน patch นี้จะแบบค่อนข้างรำคาญแวนการ์ดนะครับทุกคนเพราะมันเคลียร์ยาก ซูเปอร์แมนมันเคลียร์คลิปตัวเดียวไม่เก่งแต่ว่ามัน nerf กายหงิดไม่ได้หรอกเฮ้ยเจ๊แค่โอ้โหกูอยากชอบจริงเลยว่ะสมแล้วที่เคยแข่งโปรลีกเผื่อ spoil คนดูแล้วครับว่าซูเปอร์แมนตัวนี้คือใครขอโทษนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมทายเล่นกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเฉลยท้ายคลิปไถ่สองสยองขวัญครับผมตายหนึ่งครับกูตายอีกแล้ว พอเล่นย้ายมารับโกโก้เฮ้ยแก๊ก กายหงิดตัวจริงอ่ะเขาไม่ทิ้งเพื่อนหรอกนะ เขา ตายกับเพื่อน <laughs> ทำถูกแล้วทุกคนเมื่อกี้มันได้มี damage ปิดฟอร์เรนอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยกายหงิดเอาอีกแล้วเฮ้ยกายหงิดกายหงิดกายหงิดเอาอีกแล้วตายครับผมแวนเฮลซี่และสกอยลงมาเตรียมรับกรรมได้เลยหมัดสุปการจะเข้าไปจูบที่ริมฝีปากของเจ้าแล้วแต่ว่าแก๊กกายหงิดจัดให้ก่อนครับผมตอนนี้เขาพรางตัวลงไปแล้วฟิกเกอร์ยกฟิกเกอร์ยกฟิกเกอร์ยก What the แล้วมึงทำอะไรไอ้มึงทำอะไรไอ้มึงไอ้นี่ไม่ใช่กายหงิดตัวจริง มึงคือกายหงิดโคตรของโคตรตัวปลอม ศาสตร์หนึ่งคือศาสตร์ตอนอาญากำลังตัวใสอยู่ แล้วมึงศาสตร์ไปทิศได้โอ้ย frame rate ตก frame rate ตกโอ้โหแล้วมูลาดเอ้ยมูลาดตัวนี้ก็ไม่ใช่กายหงิดตัวจริงมึงทิ้งป้อมทำไม ฆ่ามันฆ่าเร็ว ฆ่า เบิร์ดรีบเบิร์ดรีบเบิร์ดกูต่อยจนกูจะโดนลำตายแล้ว มันเก็บสองมาเนี่ยฮัลโหลตายแล้ว เกือบตายเองทั้งคู่เฮ้ย14 Pro Max จับก็ไม่ชินมือเครื่องยังร้อน frame rate ตก เปิดแอร์เย็นอยู่นะผมก็แค่เห็นตัวปลอมนะครับเพราะแค่เห็นตัวจริงต้องแบกแดงครับทุกคนอันนี้เขียวอึเลยอะเราว่างเมื่อไหร่พิมพ์ถามฝั่งตรงข้ามดีกว่าว่าใครคือกายหงิดตัวจริง เฮ้ยแวนนี่เนี่ยกระทบไหล่หน่อยน้องแวนอุ้ยอยากเวทบูอ่ะอยากเวทบูอ่ะลอง ฉีดมันแรงอยู่นะทุกคนฉีดผมอะแรงพอที่จะมีโอกาสเวทได้อยู่แกกายหงิดแกกายหงิดตัวนี้หวังพึ่งได้โอ้โห หวานเจี๊ยบจัดทุกคนแล้ว flicker โยกตามด้วยไอ้เหี้ย ได้อยู่เลยได้อยู่เลยฟอเรนติโนเฮ้ยมึงใจอุ้ยชิฟอเรนติโนโคตรใจโอ้โหแล้วรับกันหยิบขาป้อมโหไม่ใช่ครับตัวนี้ครับมูราดตัวนี้ไม่ใช่กายหงิดต่อยป้อม ขอป้อมกลางนะจะได้ไปบินเล่น ยาฮู โบแตก ผมไปไล่จับนาครอสดีกว่านะแต่นาครอสมีสกอยเกอร์เดแต่ฉีดหนึ่งก็ครึ่งหลอดนะครับน้องชายกูสวนนะกูสวนนะกูสวนนะเอ้ยมึงจะเดินมาช่วยกูได้ยังเคส ฟิกเกอร์หายฉีดโอ้โหโคตรโหดโคตรอันตรายซุปเปอร์แมนคือกายหงิดตัวจริงมึงเก็บกูไม่ได้หรอกไอ้แวนเฮลซิงมาแน่สองตัวเหรอมีสกอยเหรอ แวนบอยสกอยเกิร์ลนายจะสู้กับเจ้าพ่อกระบะซิ่งได้ยังไง เฮ้ยอะไรวะน่ะสามตัวอยู่ในบูเราสามตัวอยู่ในบูเราคืออะไร อุ้ยระเบิดอีกกี้ เจ็บมาก อุ้ยแล้วมูลาสับตอดเตะแบบกายหงิดแพรวๆขอกระทบไหล่ฟอร์เรนหน่อย กายหงิดทั้ง4กำลังรุมกระทืบมังกรและกายหงิดคนที่5กำลังโซนมังกรให้เช็ดเค เป็นภาพที่เพิ่งเคยเห็น เลนล่างที่อีกแล้วนั้นเปลี่ยนอาชีพกันผมไปเล่น offlane ให้เดี๋ยวกายหงิดไปทำ wave ล่างให้ครับนาคอสนายคงจะเข็ดแหละนายเห็นตัวเรานายคงหนีสุดชีวิตแต่เราคงไปไล่ล่านายไม่ได้เราต้องเคลียร์ creep ล่างก่อน กูฉีดเปิดหน้าเลยครับผม แกมียึกยักยกยับยับยึกยักยึกยักมึงยึกยักบอกเฮ้ยอาย่ามึงโดนนะเฮ้ย กูสวนนะกูสวนนะกูสวนนะ flicker กูจะมาแล้วนะมึงจะโดนท่าเดิมนะรู้เปล่า แวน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 โอเคกูถอยกูถอยแต่ว่าแก๊กกายหงิดมาแก๊กมึงผีกายหงิดมาดึงไม่โดนโอเคได้อยู่ ตายอยู่นะแวนอะ ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่มันเล่นแบบนี้ตายอยู่มันเล่นแบบนี้ตายอยู่มันไม่ได้เดินหนีสุดดึงดึงแก๊กกายหงิดซาดไม่โดนไม่เป็นไรแต่ได้ flick โอเคเฮ้ย เกินไปเปล่าฉีดล้านไปเลยแต่ว่ามันตายไปก่อนโอ้สวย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 ก็จริงๆแล้วแก๊กตรงนี้คือกายหงิดครับทุกคน คือผมอะ มันเป็นความลับที่ผมปิดมานานแล้วอะเพราะผมไม่กล้าเปิดเผยไปเดี๋ยวนักวิทยาศาสตร์จะเอาตัวผมไปทดลองอะผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างแต่ผมต้องบอกแหละว่าความจริงแล้วผมมีจักระในสายเลือดแล้วก็ผมได้ใช้คาถายังเงาพันร่างแยกร่างใหม่คนหนึ่งเพื่อเล่นแก๊กครับ step มันเลยแพรวๆคล้ายๆกับผมอันนี้เพื่อนๆต้องเก็บความลับให้ผมนะครับเพราะว่าผมไม่อยากถูกจับไปทดลองครับ ผมกลัว ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้าใจและช่วยผม
What the hell?
แหวนกาดเหรอนี่แน่โอเคได้ดาบแดงมาแล้วผมจะออกดาบใหม่ด้วยนะครับทุกคนเห็นซูเปอร์แมนท็อปเซิร์ฟชอบออกกันไอ้ดาบชิ้นเนี้ยดีไหมก็ต้องมาลองดูแต่เท่าที่อ่านก็เฟี้ยวอยู่ไว้กดใช้ตอนบวก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราจะได้ดวลกันเดี๋ยวแต่มันมี3มาดิ ขอกำลังเสริม1ขอการหยิบมาช่วย1คนขอการหยิบมาช่วย1คน ขอการหยิบมาช่วย1คนครับโอเคฉีดเปิดงานเลย เอ๊ะไปไหนวะ พุ่มนี้พุ่มนี้โอเคสวยสวยสวยผมรอมันพุ่งก่อน ฉีด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายเดี๋ยวกูแก้แค้นให้เรียบร้อยครับผมหมัดซุปเปอร์กาย1หมัดแล้วกูเอาอีกกี้กับอาญาต่อครับผมแต่แวนมาก็ต้องจุกหลบซะหน่อยถ้าแวนไม่มาผมเก็บไป3ตัวผมบอกเลยนะครับช็อตนี้เพื่อนกำลังมาช่วยอยู่กายหงิดตัวปลอมทั้งสองคนกำลังมาช่วยผมอยู่ถึงยัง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 ถึงแล้วใช่ไหมโอเคโอเคซัดซัดซัด ซัดมันโอ้ยอีกกี้วิ่งไวไปหน่อยวะ พอเลนมันจะมาลำโกโก้แล้วเราไปแทงโง่ๆ3ตัวเฮ้ย flicker โยกกลัวเหรอว่าจะทิมนี่หว่าทิมจังหวะ warp นี่แหละใครคือกายหงิดตัวจริงวีโร่ <laughs> ไม่มีวีโร่เกมนี้ไม่มีวีโร่เฮ้ยช่วยเครกกายหงิดหน่อยเฮ้ยสวยงามครับผมเก็บไปได้ครับผมสำหรับนาคอที่โดนเก็บไปแล้วกายหงิดก็มากระทบไหล่น้องแวนแล้วพ่นปากก็ตายเลยแรงมากๆแทบไม่ได้ทำอะไรเลยซุปสาย damage นี่มันตึงจริงนะครับแล้วขอฉีดยาหน่อยครับผมฟลอเรนติโน่ก็อดรำโกโก้ไปเมื่อโดนเข็มใหญ่ๆของกายหงิดฉีดจิ๊กๆเข้าไป แล้วเองสกอยกับสกอยเหรอสกอยกับสกอยไม่มีแวนช่วยเหรอไม่มีแวนช่วยเหรอ triple kill โอ้โหพ่นเดียวหาย2 quad kill กลิ่นปากกายหงิดนี่มันสุดจริงๆเลยว่ะก่อนเล่นซุปเนี่ยอันนี้ก็เป็นความลับนะครับผมไม่บอกนี่คืออายนะครับผมไม่ได้แปรงฟัน3วันก่อนเล่นซุปเพื่อท่าหนึ่งแรงขึ้นมีแต่ตัวปลอม <laughs> ทุกคนคิดว่า เฮ้ยเขาคิดว่าเป็นตัวปลอมหมดเลยทุกคนตัวปลอมทั้ง5โอ้โหซุปกับแกร็กนี่อย่างแผ่วพราวตัวปลอมเหรอวะเฮ้ยมูราดก็น่าสงสัยเฮ้ยเดี๋ยว016นี่น่าสงสัยเหรอทำไมคิดว่าเป็นมูราดเฮ้ยแต่ผมต้องแบ่งเพื่อนพิมพ์บ้างแล้วว่ะเดี๋ยวเขารู้ว่าการเหยียดตัวจริงคือซูเปอร์แมนรวยไม่ใช่ด่าใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ด่าใช่ไหมทุกคนแต่ว่ารวยนี่คือผมนะเงินฉีก10,000อยู่คนเดียวเลย skin จบอ๋อ มูราดมีเบียร์คุยาแล้วผมชอบเล่น skin อนิเมะแก๊กไม่โหดหรอน่าจะที่ skin ได้เพราะกายหงิดเขาจะมี skin คนถามก็ได้หายากแร่ แก้มูลาดกายหงิดบอกรู้ได้ไงเอ้ยต้องเป็นคนที่เล่นนานๆอ๋อ เอ้ยแต่จริงทั้ง5คนนี้ก็เล่นตั้งแต่เกมเปิดหมดนะเอาวะนั่งคุยกันแทนแล้วทุกคนก็ปั่นเฮ้ย frame rate ตกเล่นซุปยากเฮ้ย อ๋อเดียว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 ดิ โอเคสวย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 กระโดดเข้าไปครับผมแล้วกดดาบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขอลัดมังกรด้วยเลยละกันพร้อมกับเอาคนต่อ ปึ๊บไอ้ซุปโอ้โหกูกะจะต่อยฟิกเท่ๆคนถามมาตัวจีนกูปวดหัว <laughs> อ่ะเดี๋ยวหามาฟอเรนหามาฟอเรนหามาฟอเรน โอเคฟอเรนตายแล้วขออนุญาตฉีดยาครับทะลุตัวมาเลยอ่ะงั้นปล่อยกินปากละกัน กายหงิดตัวจริงทั้ง5จะตายหมดหรือเก็บหมด สวยกับแอดอย่างสวยงามไม่ต้องได้เดิน <laughs> ผมให้เพื่อนพิมพ์ดีกว่าเอาเป็นแก๊กละกันแก๊กกายหงิดพิมพ์ว่าตอบถูกให้1,000โหวตกันมาว่าจะทายใครโอเคเรามีรางวัลให้เขาทุกคนนะเขาตอบถูก1,000เราอะค่ะตัวจริง <laughs> โอเค โอเคเลยอาย่า แล้วผมตัวไหนตัวจริงตอบถูกให้1,000โอนจริงขอ 5,000 ได้ไหมเฮ้ยเราโลภอะมูราดพิมพ์พี่นาคอสกายหงิดตายโดนนาคอสมาโดนคอสโซโลคิวด้วยเนี่ยเฮ้ยเขากายหงิดตัวปลอมมูราดพิมพ์แล้วกันว่าตอบได้คนเดียวนะให้เขาไปโหวตถ้าผมพิมพ์คนเดียวมันจะน่าสงสัยอะโอเคให้เขาปรึกษากันแล้วก็เลือกว่าจะตอบใครแอบเก็บไอ้หมอนี่ดีกว่า รอเล่นแค่มาป้อม เราคิดว่ามูราด โอ้โอคิดว่ามูราดอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ชิบหายทุกคน เฮ้ยมันก็เจ็บอยู่นะ โอ้โหเสียดายมัวแต่แชทอีก4คนน่ะเราจะดูเสียงข้างบ้านครับว่าเขาโหวตใครมากสุดอีก4คนน่าจะหล่อ
จริงหรือเปล่า
ตอบแล้วได้กี่บาทต้องตอบทุกคน 5,000 ได้ไหมจ๊บเอ้ยเราโลภอ่ะเราโลภอ่ะเฮ้ยเรากะรวยเลยอ่ะก็อตสเลเยอร์มาไอ้ทั้ง5ได้ buff ก็อตสเลเยอร์เขาเล่นไม่กี่คนนะครับแล้วเขาก็ตอบผิดเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นตัวปลอม5คนเว้ยเขาเลยแบบกูจะตอบทำไมวะยังไงพวกมึงก็ไม่โอนอะไรอย่างงี้ก็เข้าใจได้อยู่นาคอสก็ได้เงียบสุดเอ้ยตอบแล้วตอบแล้วอยากเห็นกายหงิดหอมแก้มใจร้าวอ่ะ คิมิโนโตะเลยนะเรายังไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับแต่คิดว่า ถ้าตอบทุกคนผลเสียงโหวตข้างมากก็น่าจะผิดแล้วซุปผมไม่ตึงหรอทำไมถึงไม่มีใครตอบซุปเลยแบบได้ไหมกำลังคิดเฮ้ยอันนี้ขอโอกาสหรือเปล่าโอ้งไถสามสยองเมืองยิ้มเฮ้ยกูบาใส่แล้วเนี่ยเอา มูราดมูราด2เสียงป่ะ ย้อนดูก่อนอายะตอบมูราดฟอร์เรนตอบนาคอสเฮ้ยแกก็เห็นจะไปตุ๋ยป้อมเหรอเนี่ย step นี้ก็เห็นไม่เคยทำใน Pro League เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือเขาเอาอโพคาลิปมาไม่ได้ออกนี่นาออกฟอร์ตี้เฮ้ย แค่ดูด เกมอาจจะนำเกินครับเขาทายแค่2คนโอเคงั้นเราปิดเกมได้เลยครับผม20นาทีแล้ว จบกัน หรือจะบวกก่อน ศาสตร์อย่างนี้นะอยู่ก็ถ่ายให้2ตัวสยองเมืองยิ้มขอฉีดแวนขอฉีดแวนอู้อู้อู้ขอฉีดแวนอู้ฉีดต่อ หายวับเลยหูแคบฉีดยาเท่านี้ ว้าวอู้ฉีดต่ออู้ฉีดต่อฉีด3หายไป2เขาไม่มีใครทายถูกนะครับทุกคนและก็นี่แหละครับ reaction ของอีกฝั่งเมื่อเจอกับกายหงิดทั้ง5ถึงเวลาที่เราจะมาเฉลยผู้เล่นกันแล้วครับ ตัวจริงมันก็เห็นอยู่เปล่าว่าใครได้ MVP เป็นทีมงานของผมทั้งหมดเลยครับทุกคนกายหงิดทั้ง5คนไล่จากบนลงล่างนะครับแกร็กเจียจิ้มแจ่วมูราสแจ๊บนาครอสพี่กันและเครสเหยาหมิงแล้วก็ผมซุปเปอร์กาย วันนี้พวกเรากายหงิดทั้ง5ขอตัวลาไปก่อนขอกราบขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมกันแล้วเจอกันครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วนะจ๊ะกายหงิด channel นะครับบ๊ายบาย